คณะกรรมการพิจารณาผลได้พิจารณาไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเข้าเกณฑ์เนี่ย แค่ประมาณ900ไร่เอง ทำให้เราเนี่ยได้พื้นที่ป่าเนี่ยคืนมา จำนวนถึง 10,000 ไร่ในของ2จังหวัดปราจีนบุรีและนครนายกนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มาตรวจติดตาม การปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเพื่อยกระดับ การป้องกันและปราบปรามการคุ้มครองดูแลพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นการสืบเนื่องมาจาก การแก้ไขปัญหา ที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาตินะครับ สืบเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายกนะครับ มีราษฎรได้เข้ามาแจ้งการครอบครองไว้ ประมาณ 11,000 ไร่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจการถือครองแล้ว แล้วก็ คณะกรรมการพิจารณาผลได้พิจารณาไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเข้าเกณฑ์เนี่ย แค่ประมาณ 900 ไร่เอง ทำให้เราเนี่ยได้พื้นที่ป่าเนี่ยคืนมา จำนวนถึง 10,000 ไร่ในของ2จังหวัดปราจีนบุรีและนครนายกนะครับสืบเนื่องจากทางโน้นเนี่ยทำให้ผมเองเนี่ยซึ่งรับผิดชอบดูแลผืนป่า มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยผมก็เป็นห่วงพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับก็ได้ประสานงานมากับทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะมาดูพื้นที่หน่อยก็ปรากฏว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจาก การสำรวจถือครองแล้วเนี่ย ก็ยังมีพื้นที่ประมาณ300ไร่นะครับก็มีการบุกรุกยึดถือครอบครองเข้ามาทำประโยชน์ ซึ่งเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 นะครับ มาตรา 19 วงเล็บ 1 แล้วก็มาตรา 19 วงเล็บ 6 นะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตรวจยึดจับกุมดำเนินการทุกแปลงทุกรายนะครับ เพื่อจะดูแลเฝ้าระวังให้พื้นที่ป่าดังกล่าวเนี่ย ฟื้นคืนสภาพกลับมาเป็นป่าดังเดิมนะครับ
เรื่อง บันทึกผมนายกิติชัยรุ่งไพบูลย์วงศ์ครับทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับวันนี้ทางผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1ปราจีนบุรีมาด้วยตนเองครับมาเป็นกำลังใจในการปฏิบัติงานครับ ถ้ารวมผู้ปฏิบัติทั้งหมด ประมาณ 60 คนครับแล้วก็ทั้งผู้บังคับบัญชาที่มาดูในพื้นที่ทั้งผอ.ส่วนผอ.สำนักผอ.ส่วนต่างๆเนี่ยรวมกำลังพลแล้วทั้งหมด 80 นายครับ
ที่หน่วยพิทักษ์ชะอมนะครับขออนุญาตท่านผอนะครับ เราจุดอยู่ที่หน่วยชะอมคือ กร5อยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่ จะเข้าไปดูพื้นที่ที่ดำเนินการนะครับ อยู่บริเวณโซนนี้นะครับพื้นที่เนี้ย ที่เราไปพบเนี่ยเพราะเราได้รับรายงานจากมาตรา64ของพว62ครับ ได้รับแจ้งแล้วก็ตรวจสอบแล้ว แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจในการที่รับแจ้งแล้วครับพอเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่ที่ไม่ได้รับแจ้ง มีบุกรุกใหม่เนี่ยที่เราเจอเนี่ยก็อยู่บริเวณนี้200กว่าไร่ครับก็เลยเข้าไปตรวจสอบ แล้วได้ดำเนินการไปส่งคดีไปแล้วนะครับในจุดนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย2 ไร่ 2 งาน54 ตารางวาครับที่ส่งไปแล้ววันนี้เราจะดำเนินการอีก2แปลงครับที่นี่ครับเป็นพื้นที่ที่เป็นหลังกางเต็นท์ครับประมาณ2 ไร่กว่าๆกับพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยกับ ปลูกพืชผลผลิตครับ ก็อีกประมาณ2 ไร่เหมือนกันครับแล้วก็โซนที่เห็นภาพใหญ่ก็จะเป็นภาพตัวนี้ครับโดยรอบแปลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่างๆจุดนี้ครับที่เราแจ้งเข้าไปแล้วสีเขียวนี่นะครับที่ดำเนินคดีไปแล้วนะครับจุดนี้จุดที่นี้จะส่งคดีภายในวันนี้ครับแล้วที่เหลือก็จะดำเนินการให้เราเสร็จเลยครับ นะครับตรงนี้เป็นรักเขาแคมป์ครับ ที่อยู่จุดนี้ครับจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านแล้วก็เป็นที่ ทำกินรอบๆบ้านที่ปลูกอยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต นำเรียนพอสำนักเสร็จแล้วก็จะขอเข้าดูพื้นที่จุดแรกเนี่ยจะพา นำดูที่รักเขาแคมป์ครับแล้วก็อยู่จุดที่เราแจ้งดำเนินคดีไปแล้วที่เข้าทางใหม่ครับแล้วก็จุดที่3ก็เป็นจุดนี้ครับก็จะดูพื้นที่โดยรอบแล้วเดี๋ยวได้รับสั่งการยังไงต่อผมได้ดำเนินการต่อครับในส่วนนี้ครับ
โอเคนะ